สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องไอมีของเล่นชิ้นเลโก้ชิ้นใหม่2ชิ้นนะครับ อันแรกก็คือ รถครับ เป็นรถเก็บขยะ อันนี้คือที่ปล่อยขยะลงครับ และส่วนนี้คือที่ดูดขยะครับ อันนี้ก็เป็นอีกที่อันหนึ่งนะครับ ที่ดูดครับ เป็นรถครับ อุ้ยหลุด ขับได้ด้วย น้องไอต่อเองกับมือเลยนะครับ ต่อด้วยตัวเอง เนี่ยครับ เดี๋ยวมาเป็นแบบนี้ โอเค ชิ้นต่อไป ก็คือ คนที่ใส่หน้ากากแต่ไม่รู้ชื่ออะไร ถือไม้ด้วยเหมือนหอกเลยไม่รู้อะ หน้ากาก ถอดหน้ากากก่อน <laughs> เนี่ยครับ ตอนแรกเป็นคนอย่างเงี้ยตอนนี้ แล้วก็หน้ากากใส่ จึ๊บ แล้วก็ นี่เป็นไม้หรือหอกก็ไม่รู้ ขยับขานั่งดีกว่า นั่งแล้ว ขยับแขนได้นะครับ หมุนหัวได้ บิดแขนได้ หอกก็คุยอย่างวู้ เพื่อนๆน้องกายจะมาบอกว่าสองอันนี้ก็ราคากี่บาทเพื่อนๆลองทายดูสิ อันนี้กี่บาทครับ อันนี้9บาท อันนี้กี่บาท เฉลยนะครับ16กับ9บาทครับ ถูกจังเลย อันนี้9บาท ก็ใช่ มีส่วนประกอบน้อยมาก อันนี้16บาทแต่ไม่น่าเชื่อ ส่วนประกอบเยอะแต่ถูกจัง เนี่ย สองอันลองเอา16บวก9เดือนหน้า16 17 18 19 21 22 23 24 25 25บาทเองครับ พอรวมตังค์เสร็จรวมเงินเสร็จแล้วครับ น้องไอมีแค่นี้ที่จะบอกเพื่อนๆครับ มีแค่ของใหม่แค่นี้ เพื่อนๆขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ